พรุ่งนี้วันเด็กแห่งชาตินะฮะต้องบอกว่าเรามีเด็กหนึ่งคนนะฮะที่1มีนาครับจะครบ 21 ปีนะฮะก็ถือยังเป็นเด็กอยู่นะฮะยังอ้ออยู่
ค่ะ
แล้วก็ต้องบอกว่าชีวิตในวัยเด็กน่าสนใจมากครับ วันนี้กว่าจะมีของไบรท์วิชเวทนะครับต้องบอกเลยว่าเขาผ่านมาหลายสิ่งหลายอย่างนะครับสุดท้ายท้ายสุดฝันของเขาก็เป็นจริงนะฮะวันนี้ให้เกียรติมาคุยกับเราในช่วงวันเด็กอีฟนะฮะน้องไบรท์ AF9 ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะโอ้โหนักร้องหนุ่มหน้าใสของเรานี่เอง
นะฮะเมื่อกี้พี่พูดผิดไหมวันเด็กอีฟ
ทำไมต้องอีฟล่ะคะ
อ้าวก็คริสต์มาสอีฟไม่มีเลย
อ๋อใช่ไหม
ล่วงหน้าหนึ่งวัน
ล่วงหน้าหนึ่งวัน
นะฮะ
อ๋อ
ต้องบอกว่ามีเรื่องราวเกี่ยวกับเด็กเยอะเลยโดยเฉพาะหนังการ์ตูน
ค่ะ
เดี๋ยวได้คุยกันเนาะนะแต่ตอนนี้เราถามก่อน1มีนานี้ก็ครบ
ครับ ได้ครับ
20
21 ปีครับ
21 มีอะไรพิเศษทุกๆปีไหมฮะวันเกิด
ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ฮะชีวิตปกติว่าเรียบง่ายมากแต่ว่าตั้งแต่มาเป็น AF ปุ๊บก็มีอะไรเซอร์ไพรส์เยอะแยะเลย
เหรอ
ใช่
แฟนคลับเซอร์ไพรส์
ใช่
ใช่มีเค้กอะไรอย่างเงี้ยฮะ
นะฮะ เราถามดีกว่าโดยเฉพาะหลายๆคนที่อยากจะ
ค่ะ
มีพี่ไบร์ทเนี่ยเป็นไอดอลแล้วก็อยากจะเรียกเป็นต้นแบบ
ครับ
อืม
ความฝันวัยเด็กคือทุกคนจะถูกถามจากคุณครูก็ดีหรือว่าอาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ว่าโตขึ้นอยากเป็นอะไรเราจำได้ไหมว่าเรา
ใช่ ตอนเด็ก
จำ
ตอบว่าอะไร
ตอนนั้นคือยังไม่มีเป้าหมายอะไรคือ
อืม
เรียบง่ายอีกแล้ว
เรียบง่ายอยู่แล้ว
เรียบง่าย
แล้วก็ใช้ชีวิตเหมือนคนทั่วไปครับผมเหมือนเพื่อนๆแต่ว่ารู้อยู่ในใจอยู่แล้วว่าชอบร้องเพลง
ค่ะ อืม
เราก็ คือชีวิตเด็กบ้านนอกอะฮะมันไม่มีใครนึกหรอกว่าโตขึ้นจะเป็นนักร้องมันเหมือนแบบมันเหมือนมันไกลตัวมากอะไรอย่างเงี้ยฮะ
นี่
ใช่มันไม่มีหนทางอะไรอย่างเงี้ย
น้องพูดพี่สะดุ้งเลยนะ
ทำไม
หน้าน้องนี่บ้านนอกเหรอเนี่ย แล้วพี่ยังไงวะเนี่ย
พี่เสิร์ชนี่คนกรุงแต่ว่าหน้าไปโซนนั้นมาก
นี่เมื่อกี้เราแอบเห็นภาพบางภาพนะฮะขึ้นมาอันนี้เป็นภาพ
นี่
โอ้
ภาพนิ่งก่อนนิ่งก่อนอันรูปนี้คือกี่ขวบครับ
อนุบาล
อันนี้อนุบาลในที่ไหน
อนุบาลหนึ่งอนุบาลสองนะฮะ
ที่ไหนครับผม
ค่ะ
อยู่ที่ใต้เลยครับผม
ทุ่งสง
ใช่ทุ่งสงเลย
อันนี้เป็นประมาณสัก 5-6 ขวบ
ประมาณนั้นประมาณนั้นแบบแป้งเลอะหน้าอยู่เลย
นะฮะต
นี่กับแก๊งเพื่อนสาว
อนเด็กคุณพ่อคุณแม่บอกว่าเคยพูดไหมว่าไบร์ทเป็นคนซนเป็นคนยังไงเด็ก
ไปซื่อๆครับตอนเด็ก
ๆเรียบง่ายจริงๆเหรอเฮ้ย
เรียบง่าย
ๆแม่บอกว่า ไบถูกหลอกประจำ
เป็น
<laughs>
นะใช่หมาม่าบอกว่าตอนเที่ยงไบต้องกินนี่นะกินนี่นะกินนี่นะไบก็ทำตาม
คนซื่อ นะ
ทำตามเป๊ะเป๊ะเป๊ะเป็นเด็กอยู่ในโอวาท
กินทุก ใช่ทุกเป๊ะๆเลย
ใช่แล้วก็ล่าสุดเห็นบอกมาม้า โทรมา
ครับ
บอกว่าเนี่ยโตขึ้นแต่งกับเนสนะ
อ่า
เนสนะ
ทำตาม
เฮ้ย
ทำตามไหม
นะ
ทำตามไหม
อันนี้โตแล้วผมคิดเอง
คิดเองได้
คิดเองได้
อันนี้ภาพเป็นภาพตอนเผลอ
เด็กหลังห้องเหรอ
เผลอหลับครับ ในวิชาแนะแนวอันนั้น
อ๋อตอนเรียนจริงๆเป็นเด็กหลังห้องมาหรือว่าเป็นเด็กตั้งใจเรียน
อ๋อเหรอ
อยู่แถวสองแถวสามครับ
แถว2 แถว
กลาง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 ๆอีกแล้วจ้ะ
กลางกลางกลาง
3ตอนมปลาย
ครับ
น่าจะเป็นที่สตรีทุ่งสง
สตรีต้องส่งครับ
เฮ้ยโรงเรียนสตรีแต่เราไปร่วมแจมได้ไงเนี่ย
เขาทำเป็นสหนานแล้วฮะ
อ๋อเป็นสหนะฮะพูดถึงเรื่องของการแสดงออกบ้าง
ค่ะ
ครับ
วัยเด็กเรามีโอกาสได้แสดงออกไหม
อ่า คือที่จำมาเลยนะป.6 คือครั้งแรกที่เรากล้าร้องเพลง
ป.6
อืม
หน้าเสาธง
โอ้
ร้องเพลงหน้าเสาธง
โดนทำโทษหรือเปล่าถึงกล้าร้อง
<laughs> ไม่
เพลงอะไรเพลงอะไรเพลงอะไร
มันมี ตอนนั้นเลี้ยงส่งครับพี่โจ๊กโซคู
โอ้โห
โอ
อ้ยากฟังไหมอยากฟังไหม
อยากฟังอยากฟังอ่ะ
นิดนึงขอนิดนึง
โอ้
จำลองบรรยากาศของหน้าเสาธงที่สตรีทุ่งสง
คือมัน จริงๆมันเป็นหน้าเสาธงแบบว่าไม่ได้อยู่หน้าเสาธงนะตอนนั้นคือให้ทุกคนเข้าชั้นหน้าชั้นเรียน
อืม
แล้วก็ฟังเสียงเอาเสียงตามสายอะไรอย่างนี้
อ๋อ
อ๋อ
ใช่เราก็ไปร้องตรงเสียงตาม
แล้วเรา
ทำไมเขาถึงเลือกไบรท์ล่ะ
สายนั้น มันมีส่งประกวดครับผม
โอ
อ๋อ
เราไปเสนอชื่อเองเลยเฮ้ยอยากร้องอะไรอย่างนี้
้ ดันตัวเองเข้าประกวด
ทำไมถึงตัดสินใจตอนนั้นทำไมถึงตัดสินใจที่จะส่งเป็นจุดเริ่มต้นเลยหรือเปล่า
มันเป็นจุดเริ่มต้นเลยครับผมคือไม่เคยร้องให้ใครฟังเลย
อืม
อืม
ตั้งแต่ตอนนั้นก็คือแบบ ไม่รู้ว่าเราแบบอยากร้องอ่ะ
อืม
ค่ะ
อยากแสดงความสามารถมั้งไม่รู้อะไรอย่าง
อ่าฮะ
ก็ถือ
ไหนๆก็จะจบแล้วอะไรอย่างนี้ลองดู
เป็นแบบอย่างของหลายๆคนนะที่อาจจะแบบว่าก็กล้ากลัวๆนะครับ
ค่ะ
ใช่
จนเวลาผ่านไปก็ได้เข้าสู่บ้าน AF เป็นซีซั่นที่ 9 ก็ได้มีประสบการณ์มากมายไม่ได้อะไรมาบ้างจาก
9ครับ โอ้โหเยอะมาก
AF
คือ
แฟนก่อนเลย
<laughs> ไม่ใช่
<laughs>
เอายังเหรอยังเหรอ <laughs> ไงต่อ
ยัง ก็โตขึ้นมากครับผมในบ้านโตขึ้นมากคือ จากปกตินี่พูดไม่เก่งเลยฮะพูดไม่เป็นเลย
อืม
คุณครูเรียกไป present อะไรเราก็อ่านตามนั่นแหละตามโน้ตอะไรอย่างเงี้ยไม่มีความสามารถการเป็นพิธีกรไม่มีความสามารถการ
อืม
แสดงละครอะไรอย่างงี้ก็ได้มาหมดเลยครับผม
อืม
เหมือนเป็นโรงเรียน
ใช
ค่ะ
อีกแห่งห่นึ่ง
มันเหมือนเราต้องปรับตัวตาม
ครับ
ต้องเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันเป็นชีวิตการทำงานแล้ว
ครับ ครับผมก็แน่นอนนะฮะหลายคนคงจะได้ติดตามเนาะกับการร่วมโหวตแล้วก็ร่วมเชียร์กับในส่วนของไบรท์นะฮะรวมถึงแฟนคลับตอนนี้เยอะมาก
อืม ค่ะ ใช่
แล้วก็งานก็เยอะเหมือนกันนะฮะเราผ่านมาหลายอย่างเนาะทั้งในเรื่องของการร้องเพลงละครเล่น
ครับ
พร
ละคร
พิธีกรมีด้วยนะ
อ่า
พิธีกรเหรอฮะ
มีบ้างรับเชิญอย่างเงี้ย
รับเชิญ
รับเชิญมีบ้างรับเชิญมีบ้าง
มีบ้างมีบ้าง รวมถึงล่าสุดครับแพท
ค่ะแน่นอนล่าสุดวันเด็กนะคะน้องไบรท์ก็มีผลงานพิเศษพิเศษมาฝากในช่วงวันเด็กด้วย
ครับ
ใช่
มันคืออะไรครับผม
จริงๆจะมีงานพรุ่งนี้ครับผม
ครับผม
จะมีงานพรุ่งนี้แล้วคือโปเกมอน Together Let's
ที
ค่ะ
Meet Pikachu
่
ที่สยามพารากอน
ที่สยามพารากอน
อ๋อเผื่อแฟนคลับจะตามไป
ค่ะ
และเราเองครับ
เรามีบทบาทอะไรสำหรับ
ก็คือสำหรับโปเกมอนนี่คือไปได้ร้องเพลงประกอบครับผมการ์ตูนเรื่องนี้
โอ้
อืม
ชื่อเพลงว่า Round the World
อ๋อจำได้ว่าวันก่อนก็พาปิกาจูมาพร้อมกับไอซ์ไง
Around the world อ่
ใช
ใช่ไหมครับแต่
า
่
วันนี้เราขอฉกตัวมาเป็นๆครับ
ฉกตัวเพราะว่าเราอยากให้เขาเนี่ยได้โชว์
ครับผมถามถึงเพลงก่อนไหม
เพลงนี้เป็นยังไงบ้างคะกับ
ครับ
Around the World
ก็สำหรับเพลงนี้เป็นเพลงจังหวะเร็วครับผม
ค่ะ
ก็จะเป็นประมาณแบบ J-Rock อะไรอย่างนี้
เจร็อกว่ะ
เพลงการ์ตูนมันต้องแบบว่ามันๆอะไร
หน้าเขาได้ด้วยนะ
ม
อย่างนี้ฮะใช่ก็เป็นเพลงที่แบบว่าเราได้รับอนุญาตทางญี่ปุ่นเลย
ันๆนะ
ครับ
ค่ะ
ให้แต่งเอง
อ๋อ
ใช่ปกติ
เพลงนี้ไปแต่งเองเหรอ
การ์ตูนทั่วไป ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ
ทีมงาน
ทีมงานครับ
อ๋อทีมงานแต่งเหรอ
ปกติเพลงการ์ตูนทั่วไปก็จะแบบว่า
เป็นลิขสิทธิ์
เปลี่ยนแค่เนื้อเปลี่ยนอะไรอย่าง
ค่ะ
อ๋ออ๋อ
เงี้ยฮะแต่ว่านี้เราแต่งเองเลย
ครับผม
ใช่แล้วไบร์ทก็ได้ถือโอกาสร้องด้วย
ก็คือแต่งเองทำนองใหม่
ภูมิใจมาก ใช่ครับผมทำเองใหม่หมดเลย
ซึ่งเนื้อหาหรือว่าเรื่องราวของเพลงนี้เดี๋ยวได้ฟังกันตอน
ค่ะ
ครับ
ท้ายแต่ตอนนี้ต้องบอกว่าเวลาจำกัดละ
อ่า
ต้องให้ไบร์ทได้ฝากถึงงานในวันพรุ่งนี้ที่จะเกิดขึ้นนะฮะรวมถึงฝากอะไรถึงแฟนคลับที่จะได้ติดตามผลงานต่อๆไปของไบร์ทด้วยครับเชิญครับ
ค่ะ
นะครับก็ฝากแล้วกันนะครับผมสำหรับพรุ่งนี้นะฮะมี10 กับ 11นะครับผมที่พารากอนนะฮะก็ งานวันเด็กนะครับผมผู้ปกครองทุกท่านนะฮะไม่มีแผนที่ไหนนะอยากพาน้องๆหนูๆไปไหนนะครับผมพารากอนฮะแนะนำเลยฮะเขาจัดเต็มมาจากญี่ปุ่นเลย
อืม
พิกาจูนี่เต็มสยามพารากอนเลยครับผมก็ไปดูกันได้มีกิจกรรมเยอะแยะมากมายเลยครับ
ค่ะ
ครับผม
ก็ฝากผลงานด้วยละกันนะฮะสำหรับ
ครับผม
Around the World นี้นะครับผมก็เดี๋ยว MV ก็จะปล่อยต้นปีนี้แล้วนะฮะก็ฝากละกันครับ
ครับผม นะฮะแล้วก็ติดตามในเรื่องของละครก็ดีหรือว่าอะไรอื่นของไบร์ทด้วยนะฮะปิดท้ายดีกว่าเนาะเราพูดถึง
ค่ะ
Around the World มาเยอะแล้วอยากฟังละ
อยากฟังแล้ว
โอ้ยได้
ว่าจะ Around the World แบบไหนนะคะ
เลยครับ
โอเคครับ
สำหรับเวอร์ชันของน้องไบรท์นั่นเอง
เป็นหน้าที่ของไบร์ทครับเชิญครับ
เชิญค่ะ
ขอบคุณครับครับ
ระยะทาง ถึงใต้ฟ้าคราม ได้เริ่มต้นขึ้น เมื่อไร และหัวใจ ได้เริ่มเข้าใจ คำว่ารักเธอตอนไหน เส้นทางที่แสนไกลเธอยังจำมันได้หรือเปล่าเราเดินผ่านเรื่องราวมาจนวันนี้ และเพราะมือของเธอคือตัวแปรทำให้ทุกวินาที มีความหมาย ตอนเดินผ่านในฟ้าฟ้าไกล ผ่านในครึ่งโลกใบใหญ่ข้างกายเธอจะมีฉันโว้โว้จับมือวิ่งให้ถึงดวงจันทร์ ไปถึงความฝันของเราสักวัน Oh yeah, come boys and girls, run, run, run around the world. Come, come, boys and girls, run, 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 run around the world. เส้นทางที่แสนไกลเธอยังจำมันได้หรือเปล่าเราเดินผ่านเรื่องราวมาจนวันนี้ และเพราะมือของเธอคือตัวแปรทำให้ทุกวินาที มีความหมาย ก่อนเดินผ่านอีกฟ้าฟ้าไกล ผ่านอีกครึ่งโลกใบใหญ่ข้างกายเธอจะมีฉันโว้โว้จับมือวิ่งให้ถึงดวงจันทร์ไปถึงความฝันของเราสักวัน เส้นทางที่แสนไกลเธอยังจำมันได้หรือเปล่าเราเดินผ่านเรื่องราวมาจนวันนี้ และเพราะมือของเธอคือตัวแปรทำให้ทุกวินาที มีความหมาย ก่อนเดินผ่านฟ้าฟ้าไกลผ่านครึ่งโลกใบใหญ่ข้างกายเธอจะมีฉันโว้โว้จับมือวิ่งให้ถึงดวงจันทร์ไปถึงความฝันของเราสักวัน Oh yeah, come boys and girls, run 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 around the world. Come come boys and girls, run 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 around the world.
สมเป็นเจร็อกนะฮะ
ขอบคุณครับ
เพลงจากน้องไบร์ทนะประกอบการ์ตูนโปเกมอน
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
นะขอบคุณ
กับเพลงที่มีชื่อว่า Around the World นั่นเองขอบคุณมากค่ะ
ใช่ครับขอบคุณ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ครับผม ต่อเนื่องถึงวันจันทร์ฮะเราจะพูดถึงเรื่องหนังเหมือนกัน
ใช่ค่ะเราจะได้พบกับนักแสดงนะคะจากเรื่องเซียนสยอง
หนังไทยครับ ถูกต้องนะฮะตอนนี้กลับไปที่ พี่สาวของโปเกมอนครับนั่นคือโปเกมัมนะฮะแล้วก็ปิกาจูนั่งอยู่แล้วครับคุณสัตตกมลแล้วก็คุณภูมินนรินทร์ครับ
ปูในนรินทร์ค่ะ
คุณบอกว่าเราเป็นพี่สาวโปเกม
โปเกมัมครับผม
นี่เขาเป็นโดเรมอน
โดเรมี่แล้วกันนะคะแหม <laughs>
<laughs>